สวัสดีค่ะ เจอกับท้าวคำเลาะ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปิดแบนด์วิทยุสื่อสารของ Alpha นะคะ เราลองมาทดสอบเปิดดูนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดแบนด์นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เปิดแบนด์จะกดช่องไหนก็ไม่ไปนะคะ ย้อนกลับมาที่เดิม หนึ่งสี่สี่จุดศูนย์ศูนย์ เช่นเดิมนะคะ ดังนั้นเราต้องไปเปิดแบนด์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ไปที่ปุ่ม Moni นะคะ ปุ่ม Moni ด้านข้าง แล้วก็ รูปสามเหลี่ยม ชี้ขึ้นนะคะ กดแน่นๆพร้อมกัน ก็จะขึ้นคำว่า self นะคะ พอขึ้นคำว่า self แล้วเราก็ใส่รหัสไปค่ะ แปดสองแปดสอง สองครั้งนะคะ อ่าหลังจากนั้นก็จะขึ้น หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่ นะคะ
แล้วก็
แล้วเราก็ใส่รหัสไป หนึ่งสามหกหนึ่งเจ็ดสี่ อันนี้เป็นรหัสของย่านราชการนะคะ
เจ็ด สี่
กด F ยืนยันอีกทีหนึ่ง
กด F ยืนยันขึ้น
นะคะ
self ขึ้นมา
ปิดเครื่องค่ะ รอประมาณสัก
ก็
ห้าวินาที
ปิดเครื่อง
หลังจากนั้นเราค่อยมาเปิดเครื่อง ลองทดสอบดูนะคะ หลังจากที่เราเปิดแบนไปแล้ว ว่า
ประมาณห้าวินาทีนะคะแล้วก็
เราจะตั้งช่องตั้งคลื่นสัญญาณ
ลองเปิดเครื่องดู
ได้หรือไม่นะคะ เปิดเครื่องแล้วลองมาตั้งช่องสัญญาณกันค่ะ
เป็นหนึ่งสี่ศูนย์อันนี้เป็นย่านอยู่ของข้าราชการนะคะลองดู
กดไปที่
ห้า
ช่อง หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ
ศูนย์
อ่าได้ค่ะนี่เป็นการเปิดแบรนด์
เยี่ยม อันนี้คือ
ใน
คลื่น
ย่านราชการนะคะเป็นเครื่องดำ
ตอนนี้เราใช้แล้วในการเปิดแบนนะคะ
ต่อไปเราจะมาเปิดแบรนด์เครื่อง
ต่อไปเราจะมาเปิด
ราชการแต่เป็นย่านแดง
แบนที่ใช้
เป็นเครื่องแดง
กับ
นะคะ
เครื่องแดงวอแดง
ให้สื่อสารกันได้ทั้ง
ใช้กับวอแดง
ย่าน
เนาะ
ของข้าราชการและย่านของ
ตอนนี้วอแดงของเรา
อ่าเอกชนทั่วไปนะคะ ตอนนี้เครื่องแดงตั้งอยู่ที่ช่อง
นะคะเราตั้งไว้จะเป็น
สองสี่หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ
สองสี่หกหนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ
แล้วเราจะมาเปิดแบนด์เครื่องดำให้สื่อสารกับเครื่องแดงได้
ตัวนี้ก็คือ ใช้ง่ายอยู่แล้ว
นะคะ จะตั้งช่อง สองสี่หกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เช่นกันนะคะ
ปิดเครื่องเหมือนเดิมปิดเครื่อง
ปิดเครื่องนะคะปิดเครื่องก่อนอันดับแรก
เครื่อง
ไปที่ปุ่ม Moni เช่นเคยค่ะ
ปุ่มโมนิปุ่มนี้
Moni แล้วก็สามเหลี่ยมขึ้นนะคะ
สอนขึ้นอ่ะ
กดพร้อมๆกัน กดแน่นๆ
ปึ๊บ
พร้อมกับเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ จะขึ้นคำว่า self เหมือนเดิมนะคะ
ขึ้นเซลล์ขึ้นมา
self เหมือนเดิม ใส่รหัสไปเช่นเคย
แล้วก็ใส่รหัสไปเหมือนเดิม
แปดสองแปดสอง
แปด
นะคะ
สอง
แล้วจะขึ้นย่านราชการนะคะตอนที่เราเปิดไปตอนแรก
จะเป็นหนึ่งสามหก หนึ่งเจ็ด สี่นะคะ
อ่า ทีนี้เรามาใส่รหัส
เราก็ใส่รหัสเข้าไปอันนี้เป็นรหัสของย่านแดงนะคะ
อีกย่านแดงนะคะ หนึ่งสามหก
หนึ่ง
สองหกศูนย์
สามหก
ค่ะ หนึ่งสามหกสองหกศูนย์ อันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
สอง
แต่ใส่ครั้งเดียว
ศูนย์อันนี้คือ
กด F ยืนยัน
รหัสของย่านแดง กด F ยืนยัน
นะคะ ปิดเครื่องทีนี้รอประมาณสักห้าวินาที
โอเค เครื่องแสดงขึ้นมา แล้วก็ปิดเครื่อง
แล้วเราค่อยมาเปิดเครื่อง
ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีไอ้ห้าวินาทีนะคะ
ลองดูนะคะ
วินาที อ่า หลังจากนั้นก็เปิดเครื่องขึ้นมา
อ่า เปิดเครื่องมาเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
นะคะ ตอนนี้เป็นช่องเดิมอยู่
ลอง ย่านแดงดู นะคะ
ของอ่าย่านราชการนะคะ
สอง
เมื่อกี้เนาะแล้วทีนี้ลองมาตั้งช่องใหม่
สี่ หก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งนี่คือได้แล้วนะคะ
สองสี่หกหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะได้ไหมเนาะ
อ่าอันนี้คือ
เดี๋ยวลองทดสอบดูนะคะ
ย่านแดง อ่ะ เรามาเปิดเครื่องแดงดู อ่ะ จะลองทดสอบนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ใส่เสา มันอาจจะสัญญาณไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
สองวสองทดสอบวสองทดสอบวสองทดสอบทดสอบวสองทดสอบวสองวสองทดสอบวสองทดสอบ
คลิปนี้เป็นการแนะนำการเปิดแบนด์วิทยุสื่อสารนะคะ เครื่องข้าราชการใช้ได้สองย่าน ทั้งย่านแดงและย่านดำ
อันนี้เรียบร้อยนะคะ ในการเปิดแบนของเครื่องแดง
นะคะ